เชิญท่านมานะครับ
ท่านประธานที่เคารพครับผมมานะมหาสุวีระชัย สมาชิกวุฒิสภาจากศรีสะเกษ ผมเห็นด้วยแต่ว่าอยากจะขอ บันทึก คำ อภิปรายไว้ในรัฐสภาเพราะกฎหมายฉบับนี้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ แล้วก็ผมก็อยากจะบันทึกไว้ขอให้บันทึกไว้แหละครับเพราะว่ามันจะเป็นมีประโยชน์ในอนาคต คือผมอยากจะเรียนท่านอย่างนี้สั้นๆครับจะไม่ยาวคือว่า โจทย์ที่เราได้มาจากสสเนี่ย มันมีเงื่อนไข ที่เวลาที่จำกัดมาก แล้วก็ผมดูแล้วนี่นะครับ ถ้าจะคือที่เขายกร่างกันมาทั้งหมดนี่มันยกร่างหัวใจสำคัญของกฎหมายฉบับนี้คือระบบการบริหารจัดการ ระบบตั๋วร่วม แล้วเขายกร่างมาบนพื้นฐานของ ระบบการบริหารจัดการ การเงิน ที่มีอยู่ในปัจจุบันซึ่งกำลังจะล้าสมัยในเร็วๆนี้ แล้วเรื่องนี้มันจะเป็นเรื่องที่ต้องเดินไปอนาคต ผมจะขอ ให้บันทึกไว้ว่า ผมก็มีถ้าจะแปลยติมันก็แปลเยอะมันจะไม่จำเป็นต้องเขียนกฎหมาย ยืดยาวและเยอะขนาดนี้ก็ได้ แต่ว่าได้พิจารณาแล้วก็คณะกรรมาธิการชุดนี้นะผมก็เป็นกรรมาธิการด้วยท่านประธาน คุยกันด้วยดี กรรมาธิการทุกคนให้ความใส่ใจแล้วก็สนใจแล้วก็คุยกันเพราะฉะนั้นผมจึงไม่แปลยติสักมาตรา เพราะแปลไปก็เท่านั้นแต่อยากจะขอบอกว่า ข้อสังเกตคณะกรรมาธิการวิสามัญชุดนี้นะครับได้ช่วยกันยกร่างกรรมาธิการทั้งชุดนี้ช่วยกันยกร่างแล้วก็ขอให้ กระทรวงคมนาคมซึ่งจะเป็นเจ้าภาพในการดูแลเรื่องนี้ ไป นำไปปฏิบัติแล้วเรื่องนี้ครับอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงประเทศ ขอขอบคุณครับผมพูดแค่นี้แหละครับมันจะยาวเกินไปขอบคุณครับ